สวัสดีค่ะครูพลอยนะคะ วันนี้ครูพลอยก็จะมาสอนทักษะการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันนะคะทักษะนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในเรื่องของการแต่งตัวค่ะอันนี้เป็นสื่อของการรูดซิปนะคะ เรื่องของการแต่งตัวค่ะ วันนี้ก่อนเข้าสู่บทเรียนครูพลอยก็จะพาเด็กๆบริหารกล้ามเนื้อมือก่อนนะคะ1 2 3 4อีกหนึ่งข้างนะคะ1 2 3 4สองข้างพร้อมกันค่ะ1 2 3 4บริหารกล้ามเนื้อเสร็จแล้วเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะอันนี้เป็นสื่อการรูดซิป เด็กๆใช้2นิ้วนะคะ นิ้วชี้และนิ้วโป้งในการจับซิปนะคะรูดขึ้น รูดลงได้เลยนะคะ หรือถ้าเด็กๆคนไหนที่ยังไม่สามารถทำด้วยตนเอง ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ รูดขึ้นรูดลงได้เลยค่ะ จนเด็กๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ก็จบเรื่องการรูดซิปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ครูพลอยก็ฝากให้เด็กๆและผู้ปกครองดูแลตัวเองนะคะ รอดจากโควิด -19 นะคะ วันนี้จบเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ เดี๋ยวเจอกันในทักษะหน้านะคะ สวัสดีค่ะ